มาปวดหลังปวดหลัง
เออ อัปเดตหน่อยอัปเดตอาการหน่อย
อ๋อหลังนะครับหลังล่างเอ่อมีปัญหามาหลายปีแล้ว
อืม
เอ่อหมอนรองกระดูกเคลื่อนครับจากการฟิตเนสที่อาจจะไม่ถูกวิธี
อ๋อ อืม
เล่นแค่บางส่วนเล่นไม่ครบไง
จ้ะ
แล้วไม่ได้เล่นหลังล่างอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่แข็งแรงพอรับน้ำหนักเยอะเนี่ย หลังล่างเราก็เลยไม่ไหวใช่แต่ว่ารักษามาจนจนตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ
อืม อืมตอนตอนนี้อาการมันเป็นมันยังเป็นอะไรยังไงไหมครับปวดหรืออะไรยังไงไหมจี๊ด
ตอนนี้มันก็ ดีขึ้นเยอะครับ
ครับ
มันเริ่มมันก้มได้ทำอะไรได้แต่ว่าอาจจะยกหนักแบบมากไม่ได้
อืม
อะไรเงี้ยต้องต้องพยายามทำท่าที่ถูกต้อง ใช่ตอนนี้ก็ มีโหนบาร์อะไรเงี้ยมันช่วยให้หลังมันได้ยืดแล้วก็ดีขึ้นเยอะครับตอนนี้
นี่คือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่ออกัสตอนนี้
ก็ มันแปดสิบกว่าได้ครับ
ตอนนี้ก็ยังเหลือกายภาพหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ ตอนนี้ก็มีกายภาพเองที่บ้านอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ก็ก็ยังมีตึงๆเมื่อยๆบ้างแต่ว่าไม่ได้กลับไปเจ็บเหมือนเดิมอีกแล้วอะไรเงี้ย ใช่ใช่
มีได้ไปหาคุณหมออะไรบ้างไหมคะ
มีครับก็ไปหาทั้งคุณหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็ข้างนอกที่เป็นจัดกระดูกอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็ดีขึ้นระดับหนึ่งครับแต่ว่าเอ่อสิ่งที่ผมแก้แล้วดีที่สุดคือพฤติกรรมของตัวเองในการนั่งในการยกของหนักอะไรเงี้ยต้องทำท่าที่ถูกต้องคนเป็นกันเยอะมากนะสมัยนี้
อืม
อืมคุณหมอได้สั่งห้ามอะไรบ้างไหมคะพี่ออกัส
อืมห้ามก้มแบบก้มอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยกของหนักอย่างเงี้ยไม่ควรต้องเป็นการย่ออะไรประมาณนี้ใช่
อืม มัน
อืม
มันทำให้การใช้ชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ยลำบากขึ้นไหมสำหรับการปวดหลัง
ช่วงที่เป็นแรกๆยังหาจุดรักษาเองไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือทรมานมากแล้วเราทำงานไปด้วยครับแค่ยืนอย่างเงี้ยเราก็เมื่อยแล้ว
อืม อืม
ใช่เดินแล้วต้องต้องยืนทั้งวันเดินทั้งวันในการถ่ายละครเนี่ยก็คือลำบากมาก
อืม
ทรมานมากแต่ว่า อ่าได้พักแล้วก็รักษาโหนบาร์อะไรเงี้ยครับที่กระกระทำ
อืม
ลง story อยู่
อืม
ได้มันมันช่วยให้หลังก็มันยืดแล้วมันดีขึ้นมากครับตอนนี้ก็ไม่ทรมานละ
อืม
อ่าดีขึ้นเยอะครับ
การกลับมาหายร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีไหมออกัสสำหรับสำหรับอาการที่เราเป็นอยู่
นั่นน่ะสิ <laughs> ผมก็รอรออยู่เหมือนกันว่ามันจะหายร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่แต่ว่า มันเขาบอกว่ามันก็ยากเหมือนกันที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเก้าสิบกว่าเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ใช้เวลานานครับ
คุณหมอไม่ คุณหมอไม่ได้บอกเหรอคะว่าแบบมันจะหายร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
คุณหมอบอกว่าหายแน่
อืม
ถ้า ถ้าเราเปลี่ยนพฤติกรรมไปตลอด
อืม
แต่คือผมก็ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันอาจจะแบบดีขึ้นเยอะครับแต่มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าอาจจะหลายปี ประมาณนั้นใช่ <coughs> แค่หลังเองเหรอ
แค่หลังแค่หลังอย่างเดียว
มีมีเรื่องอะไรอีกไหม
เออสุขภาพอย่างอื่นมีมีอะไรไหมที่ต้องเออเช็ค recheck อะไรอย่างเงี้ยออกัสยังมีอยู่ไหมครับ
สุขภาพสุขภาพไม่ค่อยมีครับเพราะว่าการค่อนข้างดูแลตัวเองครับเพราะว่าอย่างถ่ายละคร
อ่า
เอ่อก็มีถอดเสื้อค่อนข้างเยอะ
เออ
เราก็เลยฟิตหุ่นดูแลตัวเองปรับเวลานอนให้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม จ้ะอืม
ช่วงนี้ก็ healthy ครับ
เออตอนนี้ได้หรือยังหุ่นสำหรับเออคิดเพื่อการทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ครับพยายามฟิตหุ่นให้ให้พร้อมที่สุด
อืม
สำหรับละครเรื่องต่อไปด้วยก็เดี๋ยวมีเปิดกล้องอีกใช่ครับ
อืม
มีถอดเสื้อ
ปวดหลังนี่กระทบกับ การฟิตหุ่นอะไรอย่างงี้บ้างไหม
กับงานเลยเวลาเล่นละคร
ตอนแรก
ของซิกแพคของเราอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกมีผลฮะทำให้เราออกกำลังกายส่วนท้องอะไรเงี้ยยากมากเพราะมันกระทบ
อืม
ทำอะไรก็กระทบหลังล่างไปหมดเลย
อืม
ใช่แต่พอเราไป bodyweight อะไรมันก็ หายแล้วก็ไม่กระทบแล้วใช่ซึ่งก็ตอนนี้ ดีครับเปลี่ยนการออกกำลังกายครับ
อืมต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไหมคะพี่ออกัส
อืม
ดูแลครับค่อนข้างดูแลแล้วก็ใส่ใจเป็นพิเศษ
อืม
ใช่ใช่
หุ่นในตอนนี้ก็คือพอใจไหมคะกับหุ่น
ครับ
หุ่นนะตอนนี้
ตอนนี้ก็ ก็โอเคนะครับเราดู
อืม
เอ้ย
เออ อย่านะเออ
<laughs> เราไปดูรอไปดูในละครดีกว่าอ่าเดี๋ยวใกล้จะเปิดกล้องแล้วเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวใกล้จะออนแล้วครับผมใช่
เออ ครับ ใกล้จอแล้วด้วย อืม
ปิดกล้องไปแล้ว
ได้เห็น
ใช่ ได้เห็นแน่นอน
อืม
แล้วก็ฟิตมาพอสมควรครับเพื่อให้คนดูสบายตามากที่สุดครับ
โอเค
โอเคค่
ขอบคุณออกัส
ขอบ
ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณครับขอบคุณครับ
นะ